เดี๋ยววันนี้เรามาทำไก่ทอดต๊อกบกกีกัน ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้วัตถุดิบเป็นปีกไก่บนเนาะนำไก่เนี่ยไปล้างเสร็จปุ๊บ เราก็หมักด้วยซอสหอยนางรมพริกไทยแล้วก็พริกปาปริก้า เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้สักยี่สิบนาที ระหว่างที่เราหมักไก่นะครับเราก็มาเตรียมต๊อกบกกีกัน เรานำน้ำใส่หม้อแล้วนำไปต้มให้เดือดนะครับแล้วก็วันนี้เราใช้เป็นต๊อกบกกีชีสใส่ลงไปนะครับต้มสัก สามถึงห้า นาทีใครจะใช้เป็นต๊อกบกกี original หรือว่าจะเป็นชีสแบบผมก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะ เราก็เตรียมแป้งนะครับเราใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์เนาะสำหรับทอดกรอบเราก็เตรียมไก่ที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยนำไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกไปคลุกมาแล้วก็สลัดเล็กน้อยให้แบบแป้งหลุด น้ำมันร้อนแล้วนำไก่ลงไปทอดครับผมทอดด้วยไฟอ่อนนะครับทอดช้าๆแบบค่อยๆพลิกไปมา ตอนนี้ไก่ทอดก็เริ่มเป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับแล้วก็ล้างต้นหอมซอยต้นหอมซอสต๊อกบกกีวันนี้เราเป็นซอส original นะครับก็หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปนี่แหละ เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเรานำต๊อกบกกีใส่ในชามหรือว่าจานก็ได้นะครับแล้วก็ไก่ทอดร้อนๆเนี่ยใส่ลงไป เราค่อยๆราดซอสต๊อกบกกีต๊อกบกกีต๊อกบกกีลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดท้ายปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยโรยหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เราลองชิมกัน พอได้เคี้ยวต๊อกบกกีเข้าไปมันคือแบบเมนูทานเล่นที่แบบอร่อยมากๆแล้วทำง่ายสุดๆเอาไป ไหนขอชิมไก่ทอดซอสต๊อกสิ อืม และคือเป็นต๊อกชีสอะมันเข้ากันมาก อืม บอกเลยว่าไก่ทอดต๊อกบกกีเนี่ยตัวซอสเนี่ยมันเข้ากับไก่ทอดมากๆอืม อืม